แล้วเดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มา
สำรวจ
สำรวจมาเดินเที่ยวป่านะครับ
นี่คือป่าหมดเลยครับ
มาดูไร่ข้าวโพดนะครับ โอ้โห เยอะมาก
เยอะมาก
ดู นี้
สวัสดีครับ
ไร่ข้าวโพด
ผมอยู่ข้างหลังนะ
ไร่ข้าวโพดยกแผงเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วมันจะหมดเวลาแล้วครับ
ตรงนี้ เป็นไร่ข้าวโพดหมดเลยครับ ข้าวโพดสัตว์นะครับข้าวโพดสัตว์ อันนี้
สัตว์มากเลย
พาเด็กมาออกกำลังกายไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินลุยป่าข้าวโพดนะครับ
โอ้ย
เอาไป
เขาเขียนใจ เขาเขียนใจอ้าว
ไหน
ก็จะง่ายเหรอ
ทางนี้ทางนี้ดิทางนี้
เขียนใจเขียนใจยันจ้วงเขา
ทางนี้เดี๋ยวเราไปหาพริกก่อนเดี๋ยวเราหาพริกมาทำอาหารก่อน
ส่วน
ไป
บางครั้งเราก็ต้องไปทางนู้นนะ
ทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวแวะที่กระท่อมบ้านอาภูเนาะ อีก้งจำไว้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวแวะตรงกระท่อมตรงนั้น
มาโทษอ่ะ
เออสดไป
อ้าวเจอได้ไหม
อันข้างล่างนะข้างล่างไม่ใช่ข้างบน เดินช้าๆเดี๋ยวล้มนะเว้ย
เดี๋ยว
จึกเจิกจึกเจิก จึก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 เว้ยเอ้ยบอกแล้วไงบอกแล้วไง
มาเตะ ไอ้ตันตัวแต่
เอารองเท้าขาดเลย นะ
ตันตัวแต่ไอ้ตันอยู่แต่
แกติดอ่ะ ไหนเอายกไปเดินเดิน โกงโกงรอเพื่อนด้วย โกงโกงรอเพื่อนด้วยนะ
จ้อง
ข้าวโพดตรงนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปสังเกตว่า นี่ครับโตมากครับไม่ใช่ข้าวโพดโตครับหญ้าครับโตมาก มีไหนมีไหนกระท่อมมีไหน มีที่ไหนกง หันกอหันกอ
เมื่อกี้กระท่อมใหญ่อยู่นะ
เอา กระท่อมมีไหนเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆตัวไหน
เอา กระท่อมใหญ่เมื่อกี้ อะไรมั้ย
มีที่ไหนละ กง หันกอ
รักอะไร
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ฉันเอาไปแล้ว
ตรงนี้หรือเปล่ากง ไหนวะ
เราต้อง นี่ไง
ไหนอันนี้ไม่ใช่มีข้างล่างไงกง อ๋ออันนี้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว โอ้กว่าจะหากระท่อมเจอไป
กว่าจะหากระท่อมบ้านเราพูดเจอก็ ใช่ป่ะ
เอาเดินระมัดระวังหน่อยนะเด็กๆ
ไม่ได้วะ เฮ้ยทางอยู่นี่
เฮ้ยเจอแล้ว ไหนหาพริกดิมีไหม โอ้โหข้าวโพดอย่างสวย ไม่มีพริกเนาะ
ไปเล่นบอลอยู่แหละมีบ่อ
อู้ แต่ก็มีเค้ก
ไหนมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นถังเก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำสำหรับ พ่นยานะครับ อันนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ สังเกตว่าจะมีลูกปลาเยอะแยะนะครับ
แค่นี้เลย โอ้โห
ตอนนี้มาถึงกระท่อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง
แต่เราต้องลงไปอีกนะ
ไม่ลงไปแล้วเหนื่อยแล้ว จิบเป๋าโด
อ้าวเรามาไกลแล้วนะ
ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน เป็นไรโชค นี่ครับนี่คือกระท่อมร้างนะครับไม่ใช่ร้างนะครับ แค่ไม่มีคนอยู่นะครับ อันนี้ ที่รองน้ำฝน รองตรงนี้แล้วก็ไหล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 มาตรงนี้
ไหลลงตรงบ่อ
ไหลลงตรงนี้แล้วก็ลงที่บ่อเก็บน้ำใช่ไหม
นี่
ไหนโอ้ยอะไรเนี่ย
ลำเพียงฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธออุ้ย
เดินกลับได้ไหม
ไป
ไป
เอาลำโพงนี้ไปด้วยไหม
เอ้ยลำโพงไม่เอาเอาตรงนู้นลำโพงเราก็มี
ไปด้วย ไป ไปแบบนี้
เฮ้ย
เพราะว่าเยอะ
<laughs> ทางอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไงเอาไป
ไปทางนี้ปะ
ตอนนี้ เราจะเดินออกจาก ป่าข้าวโพดนะครับ เดี๋ยว จะถึงจะออกตรงไหนเดี๋ยวตามไปดู ไป เฮ้ยเดินดีๆดิ
เร็ว เร็ว เร็ว
เดี๋ยวถ่ายรูปพวกลิงเก็บไว้ก่อน เฮ้ยก็ฮะ
ไปเลยกองเลย ถึงแล้ว
ไม่มีไม่มี
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ออกจาก ป่าไร่ข้าวโพดก็จะเป็น นี่เลยไร่ข้าว ตอนนี้มาอยู่ที่ไร่ข้าวแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ขอพักก่อน เดี๋ยวเราพักที่กระท่อมนี้อีกทีนึง
โลปุยไล่ที่ดังซะ
ร้อนเหรอเอาน้ำราดหัวทำไมเนี่ย
เป้บ่ ไล่ปุยที่ดังซะสุกอยจะเยอะวะ
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอ้ย เอาขวัญไทยกินน้ำก่อน สดชื่นไหมขวัญไทย สดชื่นไหม คงยังไม่พอ เดี๋ยวพี่กินด้วย พี่ <laughs> ร้อนร้อน
อะไร
เดี๋ยวนอนพักก่อนแล้วค่อยกินข้าวหน่อย
ทายากันยุงนั่นหน่อย
เอ้ยมียากันยุงด้วยเว้ย
อย่าเล่นยากันยุงก่อนกินข้าวนะ
เอ้ยมียามันเอามาโลดหมอเลยมันเอา
แล้วก็อายุเอ็นครู
เอ้
เอา
ย
ทายหน่อย
อันนี้พกยากันยุงด้วยเว้ย เอาทาเลยเอาโชคเอาไหมเอาทายากันยุงหน่อย
survival สอย
ในป่ายุงเยอะ หูก่อหูคิงก่อ
อ้าวทั้งเส้นเนี่ย
เอา ครั้งนี้ไอ้ลงเลย เอาทาแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน ข้าว
แล้วกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
ไม่จัดด้วยแหละ
เดี๋ยวแม่ว่าดังไฟก่อน เย้สมโชค เดี๋ยวพักก่อน เอากินกล้วยก่อนลองท้องก่อน เอาไป
คนละลูก
คนละหนึ่งลูกเอาเจ้าโชค
ให้ปานีลูก
เอาใส่กรง
หอกลูกลูก
เดี๋ยวให้ครูปลาแล้วก็
ล้างมือยังล้างมือยัง
ครูปลา
เรียกครูปลาดิ
ล้างแล้ว
ครูปลา
ครูปลา ไม่เอาอันนี้
เอาอันไหนเอาอันนี้แหละ
ครูปลาจูนี่
เอาหรือเอาอันนี้ก็ได้นะ
เอาอันนี้มัน
เอากินกิน
นี่ยิ่งไม่สะอาด
ให้ใช้เจ็บให้ไปอายใช้เจ็บนะ
สะอาดแล้ว
ให้กระใส่เงินเดียวให้กงโนมาลางหอยอ้าว
นี่ บอกแบบนี้
กระใส่ตรงนี้
ลองท้องก่อน
เออมองใต้ห้องกู ที่จะปันเงินรอนะ
วันนี้จะทำเมนูแกง แตงกวา แตงกวา เอา โชค
เล่นดองดีกว่า
แตงกวา ยุ่มา อร่อยไหม
สมด้วยห้อยละ บุยล่ามาได้ก็ได้ไป
ครูปลากินข้าวเนาะ
ก็โค้งมาได้
คุณนี่กินข้าวได้ด้วย ตกไก่
โลห้องมาแก
อร่อย
ตัวพร้อมจะก่อยพี่เองอ่ะ พี่มาพอกินยวมบดมาจะแกหยัด
แหละ
ห่างอับซาต้นเนี่ย
งั้นดิ้งแต่ตังเอง แก
ยุ่มโลดแหละ
อ้าวกินข้าวได้แล้วจะใส่กง
คุยมาต้องมาเพื่อเดี๋ยว
วันนี้มารับประทานอาหารมื้อเที่ยงกับ เรานะครับ
เอาไว้ เห็นไหมเว้ยค่ะ
เอากินกิน
ส้ม
กินไม่อิ่มกลับไปกินที่บ้านต่อ
ส้มมันก็ว่าจะหอมมา
อาทิส้มมาไหมไม่เปลือก
มาโชคไป
อาทิส้มมาโชค
จริงอ่ะ
ส้มเตะ
อาโชค กาส้มติดมาฮะ
เบื่อคิงเนี่ยอะไรโชคอะไร
ยุมไปแล้วอะไร
ไปขอไหนแกจะป้อนมาไอ้โกง
อร่อยมาก
เอาตัวมาอยู่กันไหน
ไปอยู่หลังสวนเอา
อยู่กลัวจะคงบางตัวแนวไอ้โนล่าส้ม
เอาเตะแล้วกุ้ย เทหกเทล่าง
คำใส่เฮาว่าต้องเอาช้อนไปนะ
เบียกท้องแล้ว
เอาช้อนไป
มาจะ
อุ้ยจะยิอ่ะ
งานลังก็ที่หนอตัวหาแล้วเราก็
เดี๋ยว
ป้อนอย่างนี้ที่เราเคยลอง
โอ้โห
โอ้พอมาเป๊ะเลย
ลูกน้องเธอจัดการ
มาหาว่าเฟมเตะมันเอาป้า
หม้ออยู่นะ
พอแต่ว่าพอไหน
โอ้ยตาเฟียมป่วย กลับเลยเอาเฟียมซ้ำข้าวมาไป แต่ประมาณ
นะยังเอ็มของ
ตอนนี้ก็ เดินมาเยอะพอสมควรแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ
นุ่มเนี่ย
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ปุ๊ซิงเหรอ
วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไป